ปล่อยวาง ศิลปะหลักการคิดให้ชีวิตมีสุข มีกำลังใจไม่เครียด ให้อภัยและเดินต่อไป เชื่อหรือไม่ว่าทุกสมัยนี้กับทุกสมัยก่อนเหมือนกัน แต่ถูกอธิบายด้วยความหมายที่แตกต่างกันเท่านั้นเอง ผู้ที่อ่อนแอไม่สามารถให้อภัยใครได้ เพราะการให้อภัยได้นั้นนับเป็นความเข้มแข็งที่แท้จริง เมื่อทุกอย่างอยู่เหนือการควบคุม ก็ลองปรับใจตัวเองให้วางลง อย่าวุ่นวายไปตามเหตุการณ์ภายนอกมากนัก เพราะแม้ชีวิตเราก็อยู่เหนือการควบคุม อยากจะให้สุขบางทีก็ทุกข์ อยากจะหายทุกข์ก็กลับทุกข์มากขึ้น ลองคิดใหม่ว่าเดี๋ยวทุกอย่างก็ผ่านไป พยายามรักษาใจตัวเองให้เป็นปกติก็พอ และเมื่อหยุดโกรธได้ชีวิตคุณก็จะเป็นสุข ศิลปะการปล่อยวาง 1. ปล่อยวางความโกรธ มีความรักและความปรารถนาดีต่อผู้อื่น มีคำกล่าวว่า ความโกรธคือยาพิษที่คุณกลืนลงคอตัวเองเพื่อหวังฆ่าคนอื่น ความหมายก็คือ เมื่อคุณโกรธ ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนที่ส่งผลทำให้หัวใจเต้นเร็ว กล้ามเนื้อเกร็ง ความดันโลหิตสูงขึ้น ถ้าเกิดเพียงชั่วครั้งชั่วคราวแล้วดับไป ก็จะไม่เป็นอันตรายนัก แต่ถ้ามีอารมณ์โกรธแค้นฝังลึกอยู่ในจิตใจตลอดเวลา มันจะส่งผลร้ายต่อร่างกายในระยะยาว เมื่อตอบโต้คนที่ทำไม่ดีกับคุณแบบตาต่อตาฟันต่อฟัน เช่น แกเกลียดฉัน ฉันก็เกลียดแก นั่นเท่ากับว่าคุณทำตัวเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาซะเอง เมื่อคุณโกรธแค้นใครบางคน นั่นไม่เพียงคุณกำลังทำร้ายตัวเอง แต่กลับปล่อยให้คนนั้นควบคุมสภาพอารมณ์ของคุณอีกด้วย ดังนั้นสิ่งที่คุณควรทำก็คือ ปล่อยวางความโกรธ อย่าไปยึดมั่นไว้ในใจ พยายามทำตัวเองให้มีความสุข มีความรักและปรารถนาดีให้ผู้อื่นเสมอ 2. อย่าคิดแก้แค้น หากต้องการแก้แค้น การแก้แค้นที่ดีที่สุดคือ การใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและประสบความสำเร็จ ถ้าคุณสามารถฝึกตนเองให้คิดดี ทำดีได้ตลอด จะส่งให้คุณมีพลังดึงดูดคนที่คิดดี ทำดีเข้ามาในชีวิต ดังคำพูดของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ นักฟิสิกส์และนักปรัชญาชื่อก้องโลกที่กล่าวไว้ว่า คุณไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ เมื่อคุณหมกมุ่นอยู่กับความคิดและความรู้สึกด้านลบ วิธีที่จะช่วยให้คุณโฟกัสความคิดด้านบวกได้คือ ฝึกท่องคำว่ารัก ให้อภัย ปล่อยวาง สันติสุขไว้ตลอดเวลานั่นเอง 3. สวดมนต์แผ่เมตตา เป็นเรื่องธรรมดาเมื่อมีใครบางคนทำสิ่งไม่ดีกับคุณ ไม่ว่าจะทางกายวาจาใจ ปฏิกิริยาแรกที่คุณมีคือ โกรธคนคนนั้น คุณสามารถควบคุมอารมณ์โกรธไม่ให้เกิดขึ้นแต่แรกได้ ด้วยการบอกตัวเองว่า เราทั้งหลายล้วนเกิดเป็นมนุษย์ปุถุชนที่มีทั้งรัก โลภโกรธหลง แล้วให้สวดมนต์แผ่เมตตาให้คนคนนั้น เพื่อเรียกสติของตัวคุณเองคืนมา พร้อมกับแผ่พลังด้านดีให้เขาด้วย 4. แสวงหาความสุขภายใน จำไว้ว่าอย่าแสวงหาความสุขจากภายนอก เพราะมันไม่ยั่งยืน แต่จงให้ความสำคัญกับความรู้สึกซาบซึ้งต่อสิ่งดีๆภายในจิตใจที่เปล่งประกายออกมา ถ้าคุณปล่อยให้ความรู้สึกนึกคิดและความเป็นตัวตนของคุณ ผันแปรไปตามเหตุการณ์ต่างๆที่มิอาจคาดเดา หรือความแปรปรวนทางอารมณ์ของผู้คนมากหน้าหลายตาละก็ บอกได้เลยว่าความสุขในชีวิตคุณก็จะขึ้นขึ้นลงลงเหมือนรถไฟเหาะตีลังกาตลอดเวลานั่นเอง เพราะความสุขที่แท้จริงนั้นเป็นความสุขที่เกิดขึ้นจากใจที่เบิกบานปิติยินดี ดังนั้นแทนที่คุณจะมัวหลงติดในสิ่งแย่ๆที่ทำให้คุณเกิดอารมณ์ขุ่นมัวในแต่ละวัน ก็ควรหันมานึกถึงเรื่องดีๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตบ้าง วิธีนี้จะช่วยให้คุณผ่านพ้นแต่ละวันไปได้อย่างมีความสุขและแจ่มใส 5. อุปสรรคคือบททดสอบชีวิต มีคำสอนในพุทธศาสนากล่าวไว้ว่า อุปสรรคความทุกข์ยากบางอย่างที่คุณกำลังประสบอยู่นั้นเกิดแต่กรรมเก่า ยิ่งลำบากทุกข์มากเท่าไหร่ นั่นคือคุณกำลังชดใช้กรรมเก่าให้หมดไป แต่ไม่ว่าคุณจะเชื่อเรื่องนี้หรือไม่ก็ตาม มันก็จะทำให้คุณมีกำลังใจที่จะปรับปรุงแก้ไขเหตุการณ์เลวร้ายต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิต ซึ่งเป็นเสมือนการทดสอบความเป็นตัวตนของคุณ และถ้าคุณรู้สึกเหมือนกำลังถูกทดสอบอยู่ จงถามตัวคุณเองว่า กำลังถูกทดสอบเรื่องอะไร ความอดทน อดกลั้น ความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ความยืดหยุ่น การให้อภัย การเปิดใจกว้าง ความเข้มแข็ง เมื่อได้คำตอบแล้ว อย่ารอช้า รีบปรับปรุงแก้ไขโดยเร็วที่สุด 6. มีทัศนะมุมมองที่ดี ถ้าคุณกำลังเผชิญกับอุปสรรคความยากลำบากอยู่ ให้เตือนตัวเองว่า อุปสรรคความทุกข์ยากเหล่านั้นไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต มันเป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งของชีวิตเท่านั้น แล้วก็จะผ่านพ้นไป จงตั้งสติให้มั่น อย่าปล่อยให้ความทุกข์ยากเหล่านั้นมาบั่นทอนพลังในตัวคุณ เพราะเมื่อคุณเอาชนะมันได้ แน่นอนว่าสิ่งที่ดีๆจะเกิดตามมา ดังคำโบราณที่ว่า ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน นั่นคือไม่มีใครสุขตลอดหรือทุกข์ได้ตลอดไป 7. เรียนรู้จากบทเรียน ควรพัฒนาจิตใจให้เป็นดังผู้เรียนรู้ไม่ใช่เหยื่อ หมายถึงการนำประสบการณ์ของตนเองหรือผู้อื่นมาปรับใช้เพื่อป้องกันไม่ให้ตนเองตกอยู่ในสถานการณ์เลวร้าย ให้คำมั่นกับตัวเองว่าจะควบคุมอารมณ์ให้ได้เมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้อารมณ์เสีย และพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้ตกอยู่ในสภาวะเช่นนั้นอีกในอนาคต 8. มองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆซะบ้าง แม้จะไม่ถูกต้องก็ตาม เมื่อรู้สึกว่ามีบางสิ่งที่เล็กน้อยกำลังอยู่ในทางที่ไม่ถูกไม่ควร ก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกเครียดจนลืมมองถึงหลายๆอย่างที่กำลังไปได้สวย ซึ่งมีค่ามากกว่าที่คุณจะเอาเวลามาเครียดกับสิ่งผิดพลาดที่อาจส่งผลทำให้คุณท้อถอย ดังนั้นลองมองข้ามสิ่งผิดพลาดเหล่านั้นไป และขอบคุณสิ่งดีๆที่ยังเหลืออยู่ดีกว่า 9. เลิกเจ้ากี้เจ้าการ เลิกกังวลในสิ่งที่คนอื่นคิด บางครั้งเพื่อให้สิ่งที่คุณทำประสบความสำเร็จ ก็อาจจะทำให้กลายเป็นคนเจ้ากี้เจ้าการ ออกคำสั่งและกลายเป็นจอมบงการไปโดยไม่รู้ตัว แต่รู้ไหมว่ายิ่งบงการยิ่งทำให้มันล้มเหลว และเมื่อไม่ได้รับความร่วมมือเท่าที่ควรก็จะรู้สึกเครียด ดังนั้นควรปล่อยให้เป็นไปในทางที่ควรจะเป็น และยอมรับได้อย่างไม่มีเงื่อนไข ถึงแม้อาจจะดูเหมือนว่าคุณท้อและยอมแพ้ แต่จริงๆแล้วเป็นทางออกที่ดีที่สุด แถมยังทำให้คุณรู้สึกสบายใจขึ้นอีกด้วย นอกจากนี้ไม่มีใครในโลกนี้ที่จะทำทุกสิ่งพอใจทุกคนไปเสียหมด ดังนั้นอย่าใส่ใจสิ่งที่คนอื่นคิด เพราะยิ่งคิดและแคร์ในสิ่งที่คนอื่นคิดมากขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้เครียดมากขึ้นเท่านั้น และทำให้ไม่สามารถทำในสิ่งที่ต้องการได้เต็มที่ การเก็บคำพูดหรือสิ่งที่คนอื่นคิดมาเป็นอารมณ์ อาจจะทำให้สิ่งที่กำลังทำอยู่ล้มเหลวได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นจงใช้ชีวิตในแบบที่คุณเป็นมากกว่าจะใช้ชีวิตตามความคิดของคนอื่น 10. ลืมไปเถอะกับอดีตที่เลวร้าย อย่าเสียเวลากับคนผิดคน บางคนอาจจะต้องเสียเวลาไปหลายปีให้กับคนที่ไม่เคยให้ความสำคัญ หรือให้ความเคารพจนเป็นบาดแผลและความทรงจำที่เจ็บปวด ทำให้ชีวิตไม่ก้าวหน้าไปไหน จมปักกับความโศกเศร้าและความเครียด หากคุณรู้สึกว่าใครกำลังทำให้คุณเสียโอกาสและเวลาไปอย่างเปล่าประโยชน์ คุณควรจะปล่อยทิ้งเอาไว้ข้างหลังแล้วเดินออกมา และเลิกนึกถึงคนเหล่านั้น เอาเวลาที่คุณเคยใช้กับคนผิดคนไปทำอะไรที่สร้างสรรค์และทำให้ตัวเองดีขึ้น หากสิ่งเหล่านั้นคือความผิดพลาดที่คุณไม่อาจให้อภัยตัวเองได้ ก็ควรเปลี่ยนความคิดใหม่ และให้อภัยตัวเองเพื่อที่จะลุกขึ้นเดินต่อไปอีกครั้งหนึ่ง 11. เปิดใจแล้วมองให้กว้างขึ้น ปัจจุบันนี้อาจจะมีหลายคนที่ตัดสินผู้อื่นเพียงเพราะสิ่งที่เห็น ไม่ใช่ในสิ่งที่เป็น ทำให้พลาดในสิ่งที่ดีๆไปโดยไม่รู้ตัว ลองเปิดใจแล้วมองให้กว้างขึ้น เลิกตัดสินคนอื่นจากภายนอก แล้วมองลงไปในจิตใจของพวกเขา อาจจะพบว่าผู้คนและเหตุการณ์ที่ดูเลวร้ายอาจจะดีกว่าที่คิด 12. อย่าปล่อยให้ความขัดแย้งบานปลาย บางครั้งความเข้าใจผิดกันเพียงเล็กน้อย ก็อาจจะบานปลายใหญ่โตได้ ถ้าหากปล่อยทิ้งเอาไว้ ทางที่ดีที่สุดคือ หากคุณและคนที่คุณรัก เกิดการเข้าใจผิดกันเพียงเล็กน้อย ก็อย่าให้สิ่งเหล่านั้นทำให้คุณมองข้ามสิ่งดีๆ ที่เคยทำมาร่วมกัน เพราะสิ่งดีๆเหล่านั้นมีค่าเกินกว่าที่จะสูญเสียไป เพียงเพราะความเข้าใจผิดเล็กน้อย อย่าให้ความคิดผิดๆที่ทำให้คุณและอีกฝ่ายเข้าใจผิดกัน กลายเป็นชนวนของจุดจบความสัมพันธ์ 13. เคารพตนเองให้มากขึ้น แม้ไม่มีใครเชื่อมั่นในตัวคุณ สิ่งที่ไม่ควรขาดหายไปก็คือ การเชื่อมั่นในตัวเองและการเคารพตนเอง คนทั้งโลกอาจจะหันหลังให้คุณได้ แต่คุณไม่ควรหันหลังให้กับตนเอง ดังนั้นจงเชื่อมั่นในตัวเองให้มากที่สุด ให้ความเคารพตนเองให้มากกว่าเดิม แล้วรับรองว่าทุกอย่างก็จะดีขึ้น 14. ไม่มีคำว่าผิดที่ผิดเวลา เพราะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในเวลาและสถานที่เหล่านั้นต่างก็มีเหตุผลว่าทำไมถึงได้เกิดขึ้นและไม่ใช่ความผิดพลาดหรือเกิดผิดที่ผิดเวลาอย่างแน่นอน ดังนั้นหากมีอะไรเกิดขึ้นในเวลาที่ไม่คาดคิดอย่าเพิ่งคิดว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ควรเกิดขึ้นแต่ควรจะขอบคุณด้วยซ้ำที่สิ่งเหล่านั้นได้เกิดขึ้นเพราะปัญหาจะทำให้คุณเติบโตขึ้นไปอีกขั้น